เขาเรียกว่าตรงนั้นค่ายจางจงหมิง เราอยู่นอกฐานมันเข้าไปไม่ได้เพราะอยู่ๆกลางคืนมันโผล่มาจากใต้ดินมาถึงก็ซัดเรายิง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  กว่าจะยึดฐานนั้นได้ก็อีกวันหนึ่งเข้ายึดฐานมันได้อย่าไปจับของนะจับไปเป็นเรื่องเลยนะจับอะไรระเบิดตึงทันทีนะพอยึดได้ฐานนั้นเสร็จคำสั่งมาอีกกองร้อยอื่นๆอยู่ตรงนั้นเฝ้าตรงนั้นไว้ สั่งกองร้อย4407ของผมเนี่ยไปพิสูจน์ทราบต่อพอเดินมาถึงในสวนยางเป็นสวนยางที่รกๆพอเข้าป่าทึบก็โดนซุ่มยิงเลยจังหวะที่ซุ่มยิงก็ต่างคนต่างหมอบนะผมก็เหยียบกับระเบิดแต่ถามว่ารู้ไหมไม่รู้หรอกมันรู้ตอนที่มันดังขึ้นมาแล้วพอโดนจับกล่องดวงใจก่อนเพราะว่ากางเกงนี่ยุ่ยไปหมดเลยผมก็ยกขามาดูตอนนั้นข้างขวาของผมก็ยุ่ยไปหมดแล้วปืนเนี่ยถือ M16 ข้างขวาเนี่ยกระเด็นไม่รู้เลยแต่ว่าแถวเนี้ยแถวนิ้วแถวอะไรโดนหมดเลยสะเก็ด เจ็บร้อนร้อนร้อนปุ๊บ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 ตรงแผลแล้วก็หิวน้ำคอแห้ง แล้วก็ลูบท้อง ผมลูบท้องให้มัน เหมือนกับว่า ทำอะไรก็ได้ทำให้ไอ้ความเจ็บมันทุเลาลง
วันนี้พบกับวีรกรรมของทหารพรานกองทัพภาคที่ 4 ในการยึดค่ายจางจงหมิงของโจรจีนคอมมิวนิสต์เมื่อปีพุทธศักราช 2528 โดยอดีตอาสาสมัครทหารพรานสมศักดิ์ ทองมาก
สวัสดีครับ ผมอาสาสมัครทหารพรานสมศักดิ์ ทองมากครับตำแหน่งหัวหน้าชุดปฏิบัติการที่ 5 กองร้อยที่ 4407 กรมทหารพรานที่ 44 ค่ายควนปลองนครศรีธรรมราชของกองทัพภาค 4 เข้าสมัครทหารพรานตอนนั้นอายุ 17 ปีที่จังหวัดพัทลุงค่ายต้นไทรเป็นกรมที่ 4415 ทำงานอยู่ที่บ้านต้นไทรระหว่างเส้นทางไปจากพัทลุงไปจังหวัดตรังก่อนจะถึงเขาเรียกว่าเขาพระผ้าอยู่ที่บ้านต้นไทรมาก็ได้มีคำสั่งออกปฏิบัติการอยู่เรื่อยประมาณปี 27 มีคำสั่งให้ขึ้นแถวแถวจังหวัดยะลาไปกัน2กองร้อยส่งไปแต่ว่ามันมีหลายๆกรมนะที่ไปแถวอำเภอเบตงเป็นพื้นที่ของโจรจีนคอมมิวนิสต์เป็นพื้นที่อยู่ตามเขาตามอะไรเนี่ย แต่ปี 27นะที่ผมขึ้นไปนะตอนนั้นนะมีกองร้อยอื่นๆที่ขึ้นไปหรือทหารราบขึ้นไปมันมีพื้นที่เยอะมากแล้วก็หลายฐานที่เขาเข้าไปทำลายนะเหมือนกับว่ากองกำลังอื่นๆนะเขาเข้าไปก่อนเราเราเข้าไปทีหลังไปสนับสนุนเหมือนกับว่าเอากำลังไปหมุนเวียนไปเปลี่ยนของกรม 43 ตอนนั้น การปะทะการกองร้อยเราไม่ได้โดนไม่ได้อะไรเพราะว่าเป็นกำลังที่ไปหมุนเวียนสับเปลี่ยนกันเสร็จจากนั้นก็ผมก็กลับมาที่นครศรีแต่เพื่อนเพื่อนบาดเจ็บเยอะ
ถ้าเปรียบเทียบผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์แถวสุราษฎร์ธานีกับโจรจีนคอมมิวนิสต์ในเบตงเนี่ยครับแตกต่างกันไหมครับ
ขีดความสามารถเนี่ยพอๆกันเหมือนกันคอมมิวนิสต์คนไทยที่หลงผิดไปนะกับโจรจีนแต่การเป็นอยู่ต่างกันต่างกันตรงไหนต่างกันตรงผค.ตั้งฐานอยู่ในป่าตามปกติเป็นฐานตัวเองแต่โจรจีนคอมมิวนิสต์เนี่ยตั้งฐานจะขุดอุโมงค์เป็นอุโมงค์ลอดเชื่อมเขานี้ไปเขานู้นเขานู้นไปเขานี้อะไรเงี้ยต่างกันอยู่พวกนี้จะมีพวกการเลี้ยงสัตว์ตัวเองเลี้ยงหมูเลี้ยงไก่มี ไร่ทำไร่ด้วยนะไร่ผลิตข้าวเพื่อได้กินในกลุ่มของเขา การวางระเบิดเนี่ยต่างกันผคแถวแถวนครแถวนะกับโจรจีนเนี่ยเขาผลิตระเบิดเองเขาผลิตเป็นแสวงเครื่องเขาทำขึ้นมาเองแต่รุนแรงมากทำให้เสียชีวิตทำให้พิการขาขาดทุกอย่างเขาผลิตของเขาแล้วเขาก็จะวางไว้ทั่วหมดเลยเวลาเราเข้าไปเนี่ยว่าเอ้ยตรงนี้ใช่ไม่ใช่ใช่ไม่ใช่อย่าไปคิดอย่างนั้นนะเวลาเดินปะทะเนี่ยเขาบอกว่ากระโดดเข้ากำบังเข้าต้นไม้ใหญ่อย่าเข้าไปนะเดี๋ยวโดนไปก็ระเบิดอยู่ตรงนั้นนะพอมาปี 28 ก็ได้มีคำสั่งจากกองทัพภาค 4ให้มาที่จังหวัดยะลาอำเภอเบตงก็มาเป็นกองร้อยหลายหลายที่เข้าไปก่อนจะถึงอำเภอเบตงรู้สึกว่าไม่กี่กิโลก่อนจะถึงนะ เลี้ยวเข้าทางตรงนั้นก็จะว่าตอนนี้น่าจะบ่อน้ำร้อน เป็นบ่อน้ำร้อนที่ก็มีต้มไข่แล้วพอบ่อน้ำร้อนแล้วก็เลยไปประมาณสัก100 เมตรกว่าๆก็เป็นน้ำตกผมก็ได้อาบน้ำแถวนั้นสบายใจก่อนจะขึ้นเข้าไปในป่าพอเลยจากนั้นเป็นป่าก็เรียกป่าโปร่งที่ชาวบ้านเขาถากถางนะ เคลื่อนกำลังเข้าไปเดินเข้าไปแล้วก็เข้าไปในป่าทึบจังหวะที่เราเดินเข้าไปอ่ะผมน่าจะว่าของทหารราบผมไม่ทราบว่ามาจากกองพันไหนนะเขาก็เปลี่ยนกำลังกันแต่ก็เปลี่ยนด้วยคอปเตอร์นะเขาขึ้นงอเปลี่ยนเขาบินจากนี่ไปสลับเปลี่ยนกันไปเปลี่ยนกันมาข้างบนนะ เราเปลี่ยนกำลังเหมือนกันนะแต่เราเดินนะ <laughs> เราเดิน เราก็เชียร์ดูเราก็เดินเข้าไปเดินเดินเดินพิสูจน์ทราบไปด้วยเดินไปตรงนั้นเขาเรียกว่าฐานค่ายจางจงหมิง นะจางจงหมิง แต่ตอนนั้นที่ผมเดินเข้าไปอ่ะรู้สึกว่ากองร้อยกรมทหารพราน43กับทหารผมไม่ทราบกองพันไหนคือมันต่างคนต่างอยู่เขาเลยไม่ทราบเขาเข้ายึดฐานค่ายจางจงหมิงแต่ยึดยังไม่สำเร็จเขาให้เราเข้าไปช่วยเราก็เดินเข้าไปเดินเข้าไปประมาณอยู่สัก2 วัน เส้นทางที่เดินไปเนี่ยบางครั้งก็เป็นป่าทึบ พอป่าทึบมากเดินไปทะลุอ้าวสวนยางสวนยางมันมาจากไหนวะในป่าอย่างนี้ ใครมันจะมาปลูกไว้นะ แล้วก็เดินเข้าไป เอ๊ะทำไมมีกลิ่นเหม็นๆอะไร รู้ทีหลังว่าพลนำทางโดนยิงไปแล้ว ก็เลยทิ้งศพไปอยู่ตรงนั้นพออยู่ไม่นานก็ ญาติก็มาขอต้องเอาเฮลิคอปเตอร์มากอบเอาไป เดินไปประมาณ2 วันก็ไปถึงจุดหมายก็ไปช่วยกำลังที่รออยู่แล้วพอไปอยู่ตรงนั้นนะกลางคืนนะฐานข้างบนนะ ไม่มีใครอยู่แล้วฐานจางจงหมิงนะตอนนั้นชุดกอดหน้าผมอ่ะก็เข้าไปตีแต่มันยังอยู่ยังไปไม่ เราก็เข้าไปมันยากมากเลยตรงนั้นกว่าจะเข้าไปได้ข้างในอ่ะเราอยู่นอกฐานมันเข้าไปไม่ได้เพราะอยู่ๆกลางคืนนะมันโผล่มาจากตรงกลางฐานมันมาจากใต้ดินมาถึงก็ซัดเรายิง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 กว่าจะยึดฐานนั้นได้ก็อีกวันหนึ่งเข้ายึดฐานมันได้อย่าไปจับของนะจับไปเป็นเรื่องเลยนะจับอะไรระเบิดตึงทันทีแม้กระทั่งว่า ดูแล้วน่าอยู่อะไรสบายนะอันตรายงั้นแหละพื้นที่ อุโมงค์เข้าไปไม่ได้เข้าไม่ได้ พอยึดได้ฐานนั้นเสร็จเราก็ทำสนามงอไว้มุมสันเขาเวลางอมาส่งสบงเสบียงให้เรายึดได้ปั๊บเราก็จะมีทหารสุนัขมาอยู่นะ เพราะว่าต้องมีทหารสุนัขเพราะว่าเวลากลางคืนน่ะป้อมที่เราวางไว้รอบฐานน่ะพอมืดแล้วเนี่ยมันมองไม่เห็นว่าใครจะเข้ามายิงเราปัญหาอยู่ตรงนั้นเราต้องใช้อาศัยสุนัขได้กลิ่นมันก็เข้ามายิงแล้วก็พอกลางวันน่ะทหารสุนัขหน้าที่ของเขาก็คือไปตรวจกับระเบิดในอุโมงค์เข้าไป พอก็ไปตรวจกับระเบิดเนี่ย พลาด โดนกับระเบิดพี่สนิทอยู่โคราชเนี่ยเป็นทหารสุนัขดูแลสุนัขแกโดนกับระเบิดขาขาดสองข้างเลยนะพอเสียงระเบิดดังตึ้มเนี่ยคือเอดจะเกิดแล้วผมก็วิ่งไปว่าใครโดนกับระเบิดแล้วเขาจะพามาที่ลานงอตรงเนี้ยผมอยู่ ผมเฝ้าอยู่ผมก็วิ่งไปช่วยไปหามไปเลยนะขานี่รุ่งริ่งงอมารับแล้วก็ส่งแกไปมาเจอที่โรงพยาบาลพระมงกุฎตรงแกตัดหมดสองขาเราก็ช่วยเขาตรงนั้นพออยู่ตรงนั้น อยู่ประมาณสักเป็นเดือนรู้สึกว่ามันเคลียร์พื้นที่ได้เกือบหมดแล้วคำสั่งมาอีกกองร้อยอื่นๆอยู่ตรงนั้นเฝ้าตรงนั้นไว้ สั่งกองร้อย4407ของผมเนี่ยไปพิสูจน์ทราบต่อให้ออกจากตรงจุดนั้นไปอีกจุดหนึ่งวันนั้นก็สั่งให้ออกจากฐานจางจงหมิงผมไม่รู้ว่าไปทางทิศไหนก็ไม่รู้พอเดินออกไปประมาณสักครึ่งวันฐานจางจงหมิงโดนมันถล่มมาอีกมันเข้ามาถล่มแต่กองร้อยผมนี่ออกไปก่อนแล้วแต่มีกองร้อยอื่นก็เฝ้าอยู่โดนถล่มอยู่คอปเตอร์ก็มาช่วยปืนใหญ่ก็ช่วยมันหวงพื้นที่มันเข้ามาถล่มอีกชุดเราเนี่ยออกไปแล้วเลยก็สั่งว่ากองร้อย4407ระวังตัวด้วยนะเพราะว่าเราไม่รู้ว่ามันจะเกาะอยู่กับเราอยู่ ก็สั่งไปพื้นที่อีกพื้นที่หนึ่งเราก็เดินไปพื้นที่หนึ่งไปเจอยางพาราเป็นสวนยางพาราสวนยางพารานี่อยู่ในป่านะไม่ใช่ว่ายางพาราของชาวบ้านที่อยู่ ริมบ้านไม่ใช่นะเป็นในป่างั้นเลย ป่าลึกเดินกัน2 วัน 2 คืนเนี่ยพอเดินมาถึงในสวนยางเป็นสวนยางที่รกๆไม่มีใครใช้สอยอะไรหรอกพอตกเย็นแล้วผบ.ร้อยสั่งคืนนี้เรานอนนี่นะก็กางตรงกางเต็นท์แขวนตรงแขวนเปลหุงข้าวกินกันเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปต่อเดินพิสูจน์ทราบต่ออยู่ตรงนั้นน่ะคืนแต่คืนนั้นไม่มีอะไร เงียบพอตื่นเช้าขึ้นมาก็กินข้าวอะไรเรียบร้อย ธรรมเนียมของทหารไทยเรานะก็คือมีพระก่อนจะออกแผนก็หลวงพ่อน้ำมนต์ มีพระรุ่นนั้นรุ่นนี้แจกก็ใส่ห้อยก็นับถือนะคนพุทธตื่นขึ้นมา พระองค์นี้ผมหายไปไหนอะน้าน้องแม่ให้มาพระปิดตาก็ น่าจะล่วงหายอะไรเงี้ยนะตอนเช้าก็กินข้าวเสร็จแล้วเก็บของเก็บอะไรเรียบร้อยเดินต่อ จากสวนยางนั่นนะเดินเดินเดินขึ้นเขาสวนยางนั่นจะอยู่ติดกับป่าทึบ เดินขึ้นเนินพอเลยสวนยางปั๊บเนี่ยจะเป็นก็เรียกว่าเป็นป่าไม้ไผ่ไม่กว้างมากหรอกก็เข้าป่าทึบเดินเดินมีทหารช่างตรวจกับระเบิดมีหมดการเดินเนี่ยหมุนเวียนกันเดินนะหมุนเวียนกันเดินว่าวันนี้ชุดนี้วันนี้ชุดนี้วันนี้ชุดนี้ผมเดินชุดที่2พอเดินจากป่าไม้ไผ่เข้าป่าทึบพอเข้าป่าทึบก็โดนซุ่มยิงเลยประมาณสัก9 โมงโดนซุ่มยิงตรงนั้นพอซุ่มยิงตรงนั้นก็ยิงกันแต่ดีนะยิงไม่ถูกจังหวะที่ซุ่มยิงก็ต่างคนต่างหมอบนะหมอบกันหมดแล้วก็หางแถวยังอยู่ในป่าไม้ไผ่เลยนะจังหวะนั้นจังหวะที่ปะทะกันอยู่ตรงนั้นนะประมาณสักไม่กี่นาทีหรอกนะ5 ถึง 10 นาทีอยู่ประมาณนั้นนะซัดกันอยู่พอเราก็ต้องสั่งว่าชุดนี้ไปซ้ายไปขวาอะไรอย่างเงี้ยนะจังหวะเคลื่อนตัวตรงนั้นผมก็ไป ลุกขึ้นไป เหยียบกับระเบิดแต่ถามว่ารู้ไหมไม่รู้หรอกมันรู้ตอนที่มันดังขึ้นมาแล้วเหยียบตรงนั้นเลยพอเหยียบปั๊บเนี่ยรู้สึกว่า ปึ้งมันหูเนี่ย ปิ้ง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 ไปหมดแล้วแล้วก็เสียงปืนเงียบไป จับกล่องดวงใจก่อน เพราะว่ากางเกงนี่ยุ่ยไปหมดเลยปืนเนี่ยถือ M16 ข้างขวาเนี่ยกระเด็นไม่รู้เลยแต่ว่าแถวเนี้ยแถวนิ้วแถวอะไรโดนหมดเลยสะเก็ด แล้วก็ยกขามาดู แล้วก็ยังไม่มีอาการอะไรนะตอนนั้น พอร้อยก็เรียกชุดตรวจกับระเบิดก็ไล่ตรวจที่ผม ก่อนตอนนั้นผมนอนอยู่ พอสักพัก หมอมาผบ.ร้อยมา คนอื่นก็ต้องอยู่ตามปกติไปผมก็ยกขามาดูมันยุ่ยไปเลยนะมันเละมันผงไปเลยพอสักพักพอเราก็สั่งว่าตรวจกับระเบิดเคลียร์ข้างๆผมก่อน ลูกที่ผมเหยียบอยู่ฝั่งขวาเนี่ย พอระเบิดตุ้มเนี่ยมันจะเทไปซ้าย ถ้าผมเทไปอีกฝั่งขวานะผมจะไปทับอีกลูกหนึ่ง ถ้าผมล้มไปทับลูกนั้นก็ไม่เหลือตายดีนะขาขวาเหยียบแล้วก็มันเทมาซ้าย ตรวจกับระเบิดตรวจเจอตรงนั้นนะลูกแล้วก็ตรวจย้อนกลับไปด้านหลัง โอ้โหพ่วงเป็น 20-30 ลูกในป่าไม้ไผ่อะที่เดินข้ามมานะที่เดินผ่านมานะระเบิดทั้งนั้นดีไม่มีใครเหยียบดีมันไม่ใช่ลูกเดียวมันเหมือนกับว่า เป็นพวงเลย เหยียบลูกมันก็แตกเป็น10อะ มันพ่วงกันอย่างนั้นเลยอะแต่โชคดีผมมาเหยียบลูกนี้ หมอมาพอร้อยมา พอสักพักหนึ่งก็เอาไว้ป้าก๊อตพันแผลอะไรนะอ๋อ เริ่มแล้ว เริ่ม เจ็บ แล้วคอแห้งหิวน้ำเพื่อนก็เอาน้ำนิดๆให้กินบอกอย่ากินมาก แล้วก็ลูบท้อง ผมลูบท้องให้มัน เหมือนกับว่า ทำอะไรก็ได้ทำให้ไอ้ความเจ็บมันทุเลาลง เพื่อนก็เลยเอามอร์ฟีน ฉีดมอร์ฟีนไปเข็มหนึ่งเขาก็เขียนใส่ไว้ ก็ฉีด2 เข็ม เขาก็เขียนใส่กระเป๋าไว้ เพื่อฉีกกางเกง พระ ลูกแสกเอาออกหมด ทำตามหมอที่ป่าสวนยาง เพราะว่าต้นยางตอนนั้นต้นยางพาราก็ต้นไม่ใหญ่มากจะทำง่ายแล้วก็เป็นเนิน นะทำสนามมอตรงนั้น ย้อนไปนิดหนึ่งผมชุดที่5เนี่ยเป็นคนที่ใช้เครื่องตัดไม้เป็น แผนทุกแผนก่อนหน้านั้นน่ะเวลาเพื่อนโดนระเบิดในป่าผมเป็นคนทำสนามงอแถวสุราษฎร์แถวอะไรผมทำมาทางนั้นนะเพื่อให้งอลงมารับเพื่อนคนเจ็บคนตายเพราะผมใช้เครื่องเป็นใช้เป็นไม่ว่าแบกด้วย นั่นคือหัวหน้าชุดที่5เครื่องตัวนั้น หนักเป็น7 กิโลหรือเท่าไหร่นะประมาณนั้นนะทหารพรานขึ้นแผนเวลาไอ้งอลงมารับเนี่ยสปาต้ามาสับเนี่ย เป็นไปไม่ได้นะต้นเตานี้เตานี้เป็นไปไม่ได้นะกี่วันเนี่ยคุณโค่นอย่างเงี้ยไม่หักหรอกสมัยผมเอาเครื่องตัดไม้ขึ้นไปเลยผมเนี่ย หัวหน้าชุดเป็นคนแบกภาระด้านหลังเครื่องตัดไม้ ด้านหน้าลูกแสก ของกิน อะไรเงี้ยปืนกระสุน อันนั้นเฉพาะตัวผมนะ ในชุดผมนายกอน้ำมันนายกอโซ่อะไรลักษณะอุปกรณ์ของมันนะเพราะเราต้องถอดแยกผมสะพายด้านหลัง ทำหนามอทำบางครั้งเนี่ย มันก็ยิงมานะทิ้งเครื่องหนี อะไรกว่าจะเสร็จนะกว่าจะเสร็จ พอโดนกับตัวเองไอ้เพื่อนน่ะเป็นคนทำผมก็ยกขามาดู พออยู่สักเกือบชั่วโมงอ่ะงอก็ลงมารับเพื่อนก็แบกผมเอาเสื้อทำเป็นเปลเราไม่มีเปลสำเร็จหรอกตอนนั้นมันเจ็บอาการนะเจ็บร้อน รสชาตินี้เลย เจ็บร้อนร้อนร้อนปุ๊บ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 ตรงแผล แล้วก็หิวน้ำคอแห้งเพื่อนก็แบกไปรอที่สนามงอ สักพักก็เขาก็บินลงมารับ เพื่อนก็เอาแกลลอนมีแกลลอน5 ลิตรแกลลอนเปล่าเอาไว้สำหรับใส่น้ำว่าน้ำดื่มนะเป็นแกลลอนเปล่าก็เพื่อนก็ทำหมอนเพื่อนก็แบกพองอมาลงปั๊บก็ยกผมขึ้นไป ใส่ไปในเครื่อง ทั้งเปนะใส่ไป เลยหันไปมองเพื่อนบอกว่าเพื่อนเด้อไปก่อนนะแล้วก็ระวังตัวด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ว่าไม่รู้ได้ยินบ้างนะตะโกนไปเสียงเตอร์มันดัง ขึ้นคอปเตอร์ก็วนขึ้นไปไปถึงก็ลงหน้าตชด.ที่เบตง มีรถทหารมารับที่ค่ายตชด.แล้วก็วิ่งไปโรงพยาบาลเบตงไปโรงพยาบาลเบตงเนี่ยคือดินทั้งนั้น ดินบนหัวดิน แล้วมันคนมันไม่ได้อาบน้ำหรอกนะมันไม่มีเวลาจะอาบที่ไหนนะ นักรบไม่มีอาบหรอก ดิน แหวนอะไรเที่ยวใส่อะไรมั่วไปหมดนะวัยรุ่นนะ พอไปถึงโรงพยาบาลเขาก็ทำความสะอาดอะไรนะอะไรที่เป็นโลหะออก เข้าห้องฉุกเฉินคือที่นั่นก็รองรับอยู่แล้วเพราะว่าแผนเนี้ยมันเป็นปีอยู่แล้วเขาก็ล้างขาที่ขาดนะ ล้างส่วนที่จะตัดนะ โกนขนหน้าแข้งออก ทำความสะอาด แล้วก็เข้าห้องผ่าตัด แล้วก็หลับไปเลยเขาไม่รู้ว่านานเท่าไหร่ก็ไม่รู้ตัวหรอก อยู่ๆก็มารู้สึกตอนที่มาอยู่วอร์ดโรงพยาบาลเบตงรู้สึกปุ๊บมันเจ็บ เจ็บ เจ็บก็เลยหลับหลับตื่นตื่นยังไม่หายยาสลบ พอเปิดตาปั๊บหันไปมองด้านข้างเอ๊ะ ใครมานั่งนะ เป็นผู้หญิง มานั่งเหมือนกับว่ามาเฝ้าผมตั้งแต่หลับยังหลับอยู่เลยแล้วก็ไม่รู้จักว่าใครแล้วไม่ใช่ญาติเพราะว่าญาติยังไม่มาหรอกเขาน่าจะเป็นห่วงนักรบเป็นห่วงทหารไทย มานั่งเฝ้าช่วยเช็ดตัวนู่นนี่นั่น จนผมรู้สึกตัวผมก็มองเห็นเขา ก็ตอนนี้ก็ยังไม่รู้ว่าใคร <laughs> ยังไม่รู้ว่าใครแต่เขาช่วยนะเขามาช่วยดูแลก็เหมือนกับว่าไม่มีญาติอ่ะคือณตอนนั้นนะ รู้สึกเจ็บมากเลยคือแผลนะเขาไม่ได้ตัดเย็บ ก็ตัดปล่อยตัดเพื่อรักษาแผล แล้วก็เย็บทีหลัง มันบวมนอนอยู่เบตง2 คืนก็เคลื่อนผมขึ้นคอปเตอร์มาอยู่ที่เสนาณรงค์ อยู่2 คืนก็เคลื่อนผมขึ้นมาลงมาพระมงกุฎมาลงดอนเมืองเนี่ยเขาเลยมารักษาตัวที่พระมงกุฎเกือบปีจิตใจก็ดีขึ้นมาเจอเพื่อนๆเยอะนะโดนอายุ20หายแล้วไปอยู่บ้าน เหมือนกับไม่มีงานทำหรืออะไรเนี่ยใช้ชีวิตที่เปล่าประโยชน์เลยก็เลยคิดขึ้นกรุงเทพไหมชวนเพื่อนด้วยมีเพื่อนอยู่บ้านเดียวกันโดนกับระเบิด ไปหางานทำงานในกรุงเทพดีกว่าตอนนั้นได้บัตรผ่านศึกแล้วนะก็เลยขึ้นมาที่องค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกมาฝึกวิชาชีพอะไรที่เราต้องการฝึกนะมีเย็บเสื้อผ้าเจียระไนพลอยเย็บเครื่องหนังเฟอร์นิเจอร์ไม้ช่างไฟช่างวิทยุอะไรกับรถยนต์อะไรเงี้ยนะเราก็มาฝึกวิชา มาอยู่มีข้าวมีที่พักมีอาหารก็อยู่ได้ก็ทำงานไปก็เริ่มชีวิตกับทำงานตรงนั้นเพราะตอนนั้นเราอายุอยู่ประมาณสัก22 23อะไรประมาณนั้นนะพอองค์การสงเคราะห์ทหารศึกก็เปิดแผนกใหม่ขึ้นมาก็คือช่างทำเครื่องราชอิสริยาภรณ์ก็เลยไปสมัครกับเขาด้วยเป็นช่างเครื่องราชตอนนั้นเปิดเป็นทางการเมื่อปี 2533 ตอนนั้นท่านพลเอกสะพรั่งนุชติตท่านเป็นผู้อำนวยการก็เรียนการลวดลายต่างๆอะไรเงี้ยศึกษาการเลื่อยจลุการเชื่อมงานชิ้นงานอะไรเงี้ยอันคือเริ่มต้นจากการทำงานตรงนั้นมาได้บรรจุเมื่อปีก็ก่อตั้งเครื่องราชขึ้นมาก็ได้บรรจุเมื่อปี 33 จนปัจจุบัน ตอนนี้เป็นผู้ช่วยหัวหน้าเครื่องราชอยู่ก็ยังทำงานยังเหลือเวลาราชการอยู่2 ปีก็ดูแลเครื่องราชตามเครื่องราชทุกอย่างที่ทางสำนักนายกเป็นผู้ว่าจ้างให้เราดูแลงานเครื่องราชของ องค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึก ก็ตอนนี้ทำงานองค์การสงเคราะห์ก็ฐานะเป็นทหารผ่านศึกปัจจัยที่1ด้วยพิการเป็นพนักงานด้วย แล้วก็เป็นที่ปรึกษาสมาคมทหารผ่านศึกพิการแห่งประเทศไทยก็ดูแลพวกเราที่เป็นทหารผ่านศึกที่พิการทั่วประเทศเพื่อที่จะให้เขามีความสุขแล้วก็ขอบคุณที่องค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกที่ดูแลพวกผมและดูแลไปจนวันตายด้วยนะให้ผมมีงานทำทำให้มีครอบครัวทำให้ดูแลครอบครัวดีขึ้นทำให้สถานะดีขึ้นโดยที่เราก็ต้องขยันด้วยนะได้พระราชดำรัสรัชกาลที่ 9 สิ่งที่ทำให้สถานะทำให้เราเก็บหอมรอมริบได้โอกาสองค์การสงเคราะห์ทหารศึก ที่ได้ให้โอกาสเราไม่ว่าทางด้านการเงินด้านแนะนำด้านวิชาชีพอะไรเราก็เอามาใช้เพื่อที่ให้เราช่วยเหลือตัวเองได้ตอนนี้ก็ทำอยู่ก็ขอบคุณองค์การสงเคราะห์ทหารศึกด้วย